ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายธนกร ไชยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธรเขตสามพรรคเพื่อไทย ต่อข้อคิดความเห็นของรายงาน สรุปผลการดำเนินงานของทุนหมุนเวียนประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมใคร่ขออนุญาตแสดงความคิดเห็น นะครับ นอกเหนือจากที่ท่านผู้มีเกียรติได้หลายท่านได้ให้ข้อคิดความเห็น ก่อนอื่นผมเองต้องขอชื่นชมต่อกรมบัญชีกลางที่ได้จัดทำรายงาน ซึ่งเคยยื่นมาแล้วเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ได้เอาข้อคิดความเห็นของสมาชิกของพวกเราไปปรับแก้ไข แล้วก็มานำเสนอ สิ่งที่ผม กลับเรียนนะครับหนึ่งผมเองก็ต้องขอชื่นชมว่าในการทำรายงานซึ่งเป็นภาพรวม แน่นอนนะครับ ทุนหมุนเวียนกองทุนหมุนเวียนทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้ากองทุน และแต่ละกองทุนก็มีวัตถุประสงค์มีภารกิจที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นในการที่เราสรุปประเมินผลต่างๆ ก็คงเป็นความยุ่งยากพอสมควร แต่เหนือสิ่งอื่นใด วัตถุประสงค์ของแต่ละกองทุน เป้าประสงค์สุดท้ายก็คือเพื่อประชาชน ในการที่พัฒนาให้ประชาชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในทุกๆมิติ ในทุกระดับ ของพี่น้องประชาชนของเรา สิ่งที่ผม ขอตั้งเป็นเป็นคำถามนะครับต่อกรมบัญชีกลาง สองสามเรื่อง ในรายงานในหน้าที่สาม นะครับ ทุนหมุนเวียนที่มีสถานะไม่พร้อมในการประเมินผลดำเนินงานนะครับเก้าทุนเก้ากองทุน สองจุดหนึ่ง ทุนหมุนเวียนที่อยู่ระหว่างดำเนินการ ยุบเลิกสามกองทุนได้แก่ กองทุนหมุนเวียนเพื่อพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาเอกชน กองทุนช่วยเหลือเยียวยานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย ซึ่งอยู่ระหว่างการ ยุบเลิก นะครับผมเองก็อยากจะทราบเหตุผลก็ว่าการที่เราจะยุบเลิกกองทุนต่างๆมีเหตุผลอย่างไร นะครับเพราะว่าแน่นอนอย่างที่กราบเรียนว่ากองทุนแต่ละกองทุนมีภารกิจมีวัตถุประสงค์ ที่มีความชัดเจนเกิดข้อผิดพลาดหรือเกิดปัญหาใดเราถึงจะต้องยุบ ทั้งๆที่ผมกราบเรียนแล้วว่าในกองทุนแต่ละกองทุน นะครับเป้าประสงค์ก็คือเพื่อประชาชนเพื่อเยาวชน ข้อ สองจุดสอง ทุนหมุนเวียนที่อยู่ระหว่างการรวมทุนหมุนเวียนหนึ่งทุนได้แก่กองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมจังหวัด เนื่องจากมีวัตถุประสงค์ในด้านการส่งเสริมวัฒนธรรมที่ซ้ำซ้อน กับกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม จึงไม่ได้มีการประเมิน แล้วก็เรื่องที่ สองจุดสี่ นะครับที่ผมให้ความสนใจเป็นพิเศษ ทุนหมุนเวียนที่ยังไม่มีการดำเนินงานตามภารกิจและวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งจำนวนหนึ่งกองทุนได้แก่กองทุนเพื่อพัฒนาการอาชีวศึกษาและและฝึกอบรมวิชาชีพ ผมเชื่อว่ากองทุน เพื่อพัฒนาการอาชีวศึกษาและฝึกอบรมวิชาชีพนี้เป็นกองทุนที่จัดตั้งมาขึ้นตามพรบการอาชีวศึกษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งก็มีเป้าประสงค์ในการที่จะ สนับสนุนและส่งเสริม การจัดการเรียนการสอนสายอาชีวศึกษา ให้มีความพัฒนาเจริญ ในการที่เราจะ ผลิตลูกหลานเด็กๆนักเรียนนักศึกษา ให้ก้าวทันเทคโนโลยี และการพัฒนาประเทศ แล้วก็เชื่อว่ากองทุนนี้นะครับ จัดตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ผมเองก็เป็นห่วงว่า เอ๊ะทำไมถึงยังยังไม่มีการดำเนินการตาม วัตถุประสงค์นะครับอยากจะขอฟังเหตุผลแล้วผมข้ามไปข้อหนึ่งขอโทษด้วยนะครับ สองจุดสาม ทุนหมุนเวียนที่ตั้งขึ้นใหม่และอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อม กองทุนเพื่อการพัฒนาการตรวจเงินบัญชี กองทุนส่งเสริมร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชนกองทุนพัฒนาเขตพัฒนาเศรษฐกิจตะวันออก และกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ซึ่งตัวนี้ก็พอพอเข้าใจได้ว่าอยู่ระหว่างการเตรียมการดำเนินงานนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะขอฟังคำชี้แจงนิดนึงจากท่านจากกรมบัญชีกลางนะครับในฐานะเป็นหน่วยงานในการดูแลกำกับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝาก เป็นเรื่องสุดท้ายในเรื่องของกองทุนในเรื่องของการทำรายงานนะครับ นอกจากที่ท่านจะแยกประเภทนะครับออกมาให้เห็นชัดเจนแล้ว การดำเนินการต่างๆซึ่งมี รายได้สูงกว่ารายจ่ายนะครับถ้าหากว่าเป็นไปได้นะครับอยากจะให้มีความชัดเจนในเรื่องของบางกองทุนที่จะต้องฟื้นฟูกองทุนที่ต้องผมใช้คำว่าขาดทุนแล้วกันนะครับ เป็นผลมาจากเรื่องใดบ้างครับผมเป็นข้อคำถามที่ฝาก ทางท่านผู้ชี้แจงได้โปรดชี้แจงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ